ท่านอยากทราบไหมครับว่าในขณะนี้เนี่ย ไตรมาส 1/2564 นั้น บริษัทพัฒนาที่ดินที่ใหญ่ที่สุด 10 บริษัทแรก คืออะไร อันนี้ไม่ใช่ว่าตั้งแต่ประวัติศาสตร์สมัยก่อนจนถึงปัจจุบันนะครับเอาเฉพาะในไตรมาสแรก จะได้เห็นว่าบริษัทอันดับ 1 ถึง 10 เนี่ยเป็นบริษัทอะไรกันแน่ นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ถือว่า ยอดเยี่ยมเนี่ยครับเพราะว่าเป็น 10 อันดับแรกของบริษัทพัฒนาที่ดินในประเทศไทยก็ว่าได้ เพราะว่าในต่างจังหวัดนั้นมีการพัฒนาที่ดินไม่มาก ซึ่ง คนที่จะสามารถที่จะให้ข้อมูลนี้ได้เนี่ยครับก็คือศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยบริษัท Agency for Real Estate Affairs ซึ่งผมก็เป็น ประธาน ของศูนย์ข้อมูลแห่งนี้เองครับ เราไปสำรวจโครงการเปิดขึ้นมาใหม่เนี่ยครับตรงไหนเปิดใหม่เราไปถึงที่เลยไปถึงที่นั่นเพื่อที่จะไปดูว่าโครงการนั้นๆเป็นอย่างไรบ้างไปถ่ายรูปเก็บเอาไว้ทำแผนที่อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เรามาดูตารางที่เห็นต่อไปนี้นะครับว่ามีบริษัทไหนบ้างเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ตารางอันนี้เนี่ยครับเป็น Top 10 Developers นะครับเป็น Public Companies และ Affiliate ก็คือบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์และบริษัทลูกนะครับรวมทั้งบริษัทอื่นๆด้วยเนี่ยครับปรากฏว่าบริษัทที่เป็นอันดับหนึ่งเนี่ยครับชื่อ AP นะครับ Asian Property นะครับ นะ AP เนี่ยครับเปิดตั้ง 38 โครงการนะครับ 8,456 ยูนิตนะครับรวมมูลค่า 40,000 กับอีก 3 ล้านนะครับ มีแชร์อยู่ในตลาดเนี่ย 11.6% หรือ 12% เอาตีง่ายๆว่าในทุกๆ1ใน9นะครับ1ใน9เนี่ย นะของ ตลาดเนี่ยนะครับ นะทุกๆ9หน่วยเนี่ยจะเป็นของบริษัท AP 1 หน่วย ใหญ่ไหมครับถือว่าเป็นบริษัทที่มีขนาดใหญ่มากนะในบรรดาสินค้าบ้านจัดสรรคอนโดที่ขายอยู่ในท้องตลาดเนี่ยนะครับทุกๆ9หน่วยจะเป็นของ AP 1 หน่วยนะครับนี่คืออันดับหนึ่งนะครับก็คือ Asian Property หรือ AP ปีที่แล้วเมื่อปีพุทธศักราช 2563 AP เนี่ยก็ครองส่วนแบ่งตลาดเป็นเบอร์หนึ่งอีกเหมือนกันนะครับ เบอร์ 2 คือใครนะครับเบอร์ 2 ก็คือ LPN นะ LPN Development นะครับ LPN Development นี่เปิดแค่ 7 โครงการนะครับขณะที่ AP เปิดตั้ง 38 โครงการนะครับแต่จำนวนหน่วยนะครับจำนวนหน่วยนี่ก็ไม่น้อยนะครับตั้ง 4,795 หน่วยนะครับอันนี้แสดงว่าเขาเปิดเป็นคอนโดนะครับก็เลยเปิดเยอะหน่อยในแต่ละโครงการเฉลี่ยแล้วเนี่ยครับประมาณ 700 หน่วยต่อ 1 โครงการนะครับแล้วก็มีมูลค่าในการพัฒนาเนี่ย 9,486 ล้าน นะครับน้อยกว่าของ AP เนี่ยครับนะเรียกว่าห่างกันเยอะนะครับนะแล้วก็ครองส่วนแบ่งตลาดอยู่ประมาณ 6.6% นะครับ 6.6% เนี่ยนะครับนะก็ ทุกๆประมาณสัก1ใน15นะทุกๆ15หน่วยเนี่ยจะเป็นของ LPN 1 หน่วยอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนี่คือ LPN นะครับอันดับ3นะเขาชื่อว่าบริษัท Origin Property Origin Property นี่เป็นบริษัทที่เกิดใหม่ไม่เกิน10กว่า20 ปีมานี้เนี่ยนะครับหลังวิกฤตเศรษฐกิจปี 40 เนี่ยครับเปิดตัว 11 โครงการนะครับนะ11 โครงการแล้วก็ 3,945 หน่วยนะครับรวมมูลค่าถึง 15,000 ล้านนะแต่ว่าเราเรียงตามจำนวนหน่วยนะครับก็เลย มาเป็นอันดับ 3 ในแง่ของ จำนวน หน่วยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นมูลค่านี่ถือว่าเป็นอันดับที่3อีกเหมือนกันเนี่ยนะครับเพราะว่าจะมี Land and House เป็นอันดับ 3 ในแง่ของอันดับ 2 ในแง่ของมูลค่านะครับ อันดับ 3 อันดับ 4 ต่อมาเนี่ยครับชื่อแสนสิริ แสนสิริเนี่ยนะครับเป็นบริษัทพัฒนาที่ดินประเภทที่เรียกว่าค่อนข้างที่จะไฮเอ็นนะครับแต่เดี๋ยวนี้ ทำระดับราคาถูกหรือว่าราคาปานกลางลงมาบ้างนะครับจะเห็นว่าแสนสิริเนี่ยเปิดตัว 11 โครงการเท่ากับ Origin ครับแต่ว่ามีจำนวนหน่วย 3,401 หน่วยนะครับแล้วก็มีมูลค่า 13,000 ล้านนะครับมีแชร์อยู่ในตลาดประมาณสัก 4.7% หรือว่า 5% เซว่าในทุกๆ 21 หน่วยเนี่ยจะเป็นของ แสนสิริ1หน่วยนะครับนี่คือสภาพการเป็นอย่างนี้นะทุกๆ 21 หน่วยจะเป็นของแสนสิริ1หน่วยนะครับแล้วก็ราคาบ้านของแสนสิริเนี่ยครับเฉลี่ยแล้ว3.8 ล้านในขณะที่ AP เนี่ยครับราคาบ้านเฉลี่ย4,700,000 กว่าบาทนะครับนะ4,720,000 บาท เขาทำของแพงครับนะครับความของที่มีราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับแล้วก็อันดับ 5 นี่ก็พุ่งแรงมากเลยครับชื่อศุภาลัยจำกัดมหาชนเป็นบริษัท ของคุณประทีปตั้งมติธรรมเนี่ยครับเปิดตัวขึ้นมา 14 โครงการ 3,294 หน่วยนะครับแล้วก็มีมูลค่า 11,584 ล้านนะครับหน่วยหนึ่งของเขานี่ก็ประมาณสัก 3,517,000 นะครับแล้วก็สิริรวมแล้วก็ประมาณสัก 4.5% นะครับนี่คือทุกๆประมาณ1ใน 21เนี่ยนะครับจะเป็นของบริษัทพฤกษาขอโทษเป็นของบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนนะครับอันดับ 6 นี่เคยเป็นอันดับ1นะครับแต่ตอนนี้มาเป็นอันดับ6เนี่ยครับก็คือ Land and House นะครับเปิดตัวขึ้นมา 13 โครงการมีจำนวนหน่วยอยู่ 3,024 หน่วยนะครับ ถือว่าไม่น้อยนะครับแต่ถ้าเทียบกับอันดับ1เนี่ยก็คือ 8,476 หน่วยเนี่ยยังต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับหรืออันดับ2เนี่ย LPN เนี่ยครับ 4,796 หน่วยเนี่ยครับ Land and House ยังเปิดแค่ 24 หน่วยยังต่างกันเยอะนะครับอันนี้เป็นอันดับ6นะครับและมีมูลค่าในการพัฒนาถึง 29,985 ล้าน ถือเป็นมูลค่าการพัฒนาอันดับที่2นะครับรองจาก AP ซึ่งเปิดตัวประมาณ 43,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็ศุภาลัยขอโทษที Land and House อันนี้เนี่ยครับนะมีแชร์อยู่ในตลาดประมาณสัก 4.1% นะครับก็ถือว่าไม่น้อยนะครับทุกๆ1ใน 25เนี่ยเป็นของ Land and House ในบ้านที่มีการขายอยู่ 25 หลังเนี่ยครับจะเป็นของ Land and House 1 หลังคร่าวๆว่าอย่างนั้นนะครับราคาบ้านของ Land and House นี่ในจำนวน 10 บริษัทแรกนี้เนี่ยครับบ้านของ Land and House แพงที่สุดครับหรือว่าราคาสูงสุดนะครับอาจจะไม่แพงก็ได้นะครับจะคุ้มค่ากับราคาแต่ถือว่าราคาเฉลี่ยแล้วเนี่ยมากกว่าผู้อื่นเขาก็คือ 6,939,000 บาทเห็นไหมครับตัวเลขตรงนี้นะครับ 6,939,000 บาทนะครับนี่คือราคาบ้านเฉลี่ยของ Land and House ซึ่งเขามักจะทำของค่อนข้างแพงหน่อยเดี๋ยวนี้ภายหลังเนี่ยครับ Land and House ทำของที่ราคาย่อมเยาลงมาบ้างแต่ไม่ถึงขนาดราคาตลาดแบบถูกๆตลาดล่างอะไรบางนั้นเนี่ยครับนะมีทำลงมาบ้างแต่เดี๋ยวนี้ในขณะนี้เนี่ยบ้านราคาค่อนข้างจะถูกนั้นเนี่ยนะครับขายยากเพราะผู้มีรายได้น้อยเนี่ยไม่ค่อยมีเงินซื้อแล้วครับตอนนี้นะเราก็เลยเน้นทำของแพงดังนั้นบ้านของ Land and House เนี่ยครับก็เลยราคาเฉลี่ยแล้ว 6,939,000 บาทนะครับถือว่าเป็นอันดับหนึ่งในแง่ของราคาขายในท้องตลาดนะครับส่วนอันดับ7นะครับคือพฤกษาเรียลเอสเตทอดีตแชมป์นะครับ แชมป์ปกติแล้วตั้งแต่ปี 5 กว่าเนี่ยครับมาถึงปี 60 61 62 เนี่ยพฤกษาเรียลเอสเตทเนี่ยครองแชมป์มาตลอดราวๆเกือบ 10 ปีนะครับเพิ่งเสียแชมป์ให้ AP เมื่อปีที่แล้ว 3 เดือนแรกก็ยังเป็นอันดับที่ 7 อยู่เนี่ยครับเพราะว่าเขามีสินค้ารอคนขายรอคนมาซื้อเนี่ยอีกเยอะนะก็เลยไม่จำเป็นต้องเปิดตัวโครงการนะครับนะถ้าเปิดตัวโครงการนี่มีโครงการที่เตรียมตัวที่จะเปิดอีกเยอะเหมือนกันนะครับนี่คือเป็นอย่างนั้น ทีนี้ในกรณีพฤกษาเรียลเอสเตทเนี่ยครับเปิดตัวรวมๆกันแล้วเนี่ย 2,997 ล้าน แล้วก็มีมูลค่ารวมกันเนี่ยครับ 10,115 ล้านเห็นไหมครับนี่คือพฤกษาเรียลเอสเตทเนี่ยครับเบอร์7นะครับที่ผมไฮไลท์สีเหลืองไว้เนี่ยครับเบอร์7เป็นอย่างนี้นะครับนะ8โครงการ 2,997 ล้าน 2,997 หน่วยนะครับแล้วก็ 1,115 155 ล้านบาทนะครับมีแชร์อยู่ในตลาดประมาณสัก40นะ 4.1% นะครับราคาขายเฉลี่ยก็ 3,388,000 นะครับนี่คือราคาเฉลี่ยบ้านของพฤกษาซึ่งจะต่ำกว่าราคาท้องตลาดทั่วไปที่ประมาณสัก 4 ล้านบาทนะครับ อันดับ 8 เนี่ยก็คือละลิน Property ละลิน Property ก็เป็นบริษัทมหาชน แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยนะครับแต่เดี๋ยวนี้เติบโตใหญ่มากนะครับเติบโตสูงขึ้นมามาก เมื่อก่อนเนี่ยจะดูเงียบๆแต่ว่าประมาณสัก 2-3 ปีหลังมานี่นะครับละลิน Property นี่เปิดตัวเยอะมาก ใหญ่มากนะครับ อันนี้เปิดตัวมา 7 โครงการเนี่ยครับ 2,219 หน่วย และ มีมูลค่าเนี่ยครับ 5,430 ล้านนะครับ แล้วก็ถือว่า มีแชร์อยู่ในตลาดประมาณ 3% นะครับแล้วก็ราคาเฉลี่ยก็อยู่ที่ 2,447,000 บาทนะครับถือว่าเป็นกลุ่มที่ราคาย่อมเยา กลุ่มที่มีราคาถูกเนี่ยครับกลุ่มที่น่าสนใจอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยครับก็คือกลุ่มเสนา Development เขาพยายามที่จะทำบ้านราคาย่อมเยาเพื่อผู้มีรายได้ ปานกลางค่อนข้างจะน้อยนะครับ เสนา Development เนี่ยนะครับก็พัฒนาโครงการขึ้นมาเนี่ยนะครับทั้งหมด 10 โครงการนะครับ10 โครงการนี้ 2,102 หน่วยนะครับมูลค่า 3,416 ล้านนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ที่ 2.9 เกือบ 3% เหมือนกันราคาขาย 1,625,000 บาทเองครับ 1,625,000 บาทถือว่าเป็นกลุ่มที่สร้างของถูกนะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยนะนี่ก็เป็นอานิสงส์ความน่าสนับสนุนอย่างหนึ่งนะครับที่ เสนา Development พยายามที่จะสร้างบ้านราคาไม่แพงนะครับสุดท้ายนะครับอันดับสุดท้ายอันดับที่ 10 ก็ยังใหญ่มากนะครับก็คือ Noble Development นะครับพัฒนาขึ้นมา 4 โครงการ 1,824 ล้านนะครับแล้วก็ 1,824 หน่วยครับรวมมูลค่า 5,715 ล้านบาท นะครับหน่วยหนึ่งก็ประมาณสัก 3,133,000 บาท ราคาก็ไม่แพงมากนักเนี่ยนะครับแต่ไม่ใช่ระดับล่างนะครับนี่คือ Noble Development นะครับซึ่งเป็นบริษัทมหาชน ที่มีการพัฒนาใหญ่เป็นอันดับ 10 อันนี้บริษัทมหาชนและบริษัทลูกของมหาชนเอามารวมกันแล้วนะครับไม่ใช่เฉพาะบริษัทมหาชนอย่างเดียวนะครับนี่คือกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดนะครับอันแรกข้างบนนี่เราเรียงตามจำนวนหน่วยนะครับอันล่างนี่เราเรียงตาม มูลค่านะครับก็คือ AP ก็เบอร์1นะ Land and House เนี่ยเป็นเบอร์2ในแง่มูลค่า Origin นะเป็นเบอร์3ในแง่มูลค่า SC Asset นะครับเป็นเบอร์4ในแง่มูลค่านะครับ SC Asset เนี่ยจะทำโครงการจำนวนไม่มากนะครับแต่ว่าเขาทำในระดับเรียกว่าตลาดระดับบนเนี่ยครับราคาเฉลี่ยของบ้านของ SC Asset เนี่ยนะครับนะเบอร์4เนี่ยนะครับนะ SC Asset เนี่ยนะครับเฉลี่ยแล้วหลังหนึ่งเนี่ยครับ ขายในราคาประมาณ6,600,000 ขอโทษทีนะครับ 8,664,000 บาทแพงกว่า Land and House สิครับ ในบ้านระดับบนเนี่ยนะครับประมาณ10กว่า20 ล้านขึ้นไปเนี่ย เจ้าตลาดของกลุ่มนี้เนี่ยก็คือ บริษัทนี้เนี่ยครับ SC Asset นะครับนะแล้วก็จะมีแสนสิริศุภาลัยตามมาพฤกษา LPN กรุงเทพบ้านและที่ดินอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือกลุ่มที่ พัฒนาโดยมูลค่าสูงสุดแต่จำนวนหน่วยอาจจะไม่ได้มากสุดนะอาจจะอยากจะขายของแพงหน่อยนะครับไม่ได้จับปูใส่กระด้งนะครับนี่คือบริษัท10บริษัทแรกนะครับใครจะไปขายโฆษณานี่ต้องไปหา10บริษัทนี้แหละครับเพราะว่าทำโครงการเยอะกว่าเพื่อนท่านเชื่อไหมครับบริษัทใหญ่ๆเหล่านี้เนี่ยนะครับบางทีเปิดตัวโครงการเนี่ยมากสวนกระแสกว่าสมัยก่อนนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ย ก็อาจจะเปิดตัวน้อยกว่านี้ในสมัยนี้เนี่ยบริษัทเล็กๆบริษัทน้อยๆทั้งหลายเนี่ยครับไม่ค่อยได้เปิดตัว ทำไมล่ะครับเพราะสู้บริษัทใหญ่ๆไม่ได้ใช่ไหมครับดังนั้นบริษัทใหญ่ๆก็เลยรุกมากขึ้น นี่เลยเป็นประเด็นสำคัญอย่างหนึ่งเนี่ยครับพวกนี้กลับเติบโตสวนกระแสครับ นะในขณะที่บริษัทเล็กถอยนะครับนี่คือเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องคิดแก้ไขบ้างเพิ่มเติมบ้างเนี่ยครับเราจะได้ส่งเสริมบริษัท SME บ้างนะไม่ใช่เป็นส่งเสริมแต่บริษัทใหญ่ๆแต่ทุกวันนี้บริษัทใหญ่ๆได้เปรียบนะก็เลยทำให้บริษัทใหญ่ๆเติบโตมากกว่าบริษัทเล็กๆนั่นเองครับ
ดูจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพียงเท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆทางด้านอสังหาริมทรัพย์กันนะคะ